หนึ่งร้อย คนจะมีคนโสดทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคน โอ้ คุณเห็นอะไรบางอย่างไหมคนโสดเยอะขึ้นนะคะ เท่าตัวหนึ่งเลย เทรนด์ของคนในปัจจุบันเนี่ยเนาะเป็นทั้งคนโสดก็เยอะขึ้นนะ มีสถิตินะคะบอกมาว่าในปี สี่สิบเก้า เนี่ยนะในปี สี่สิบเก้า เนี่ยมี หนึ่งร้อย คนเนี่ยนะคะคน หนึ่งร้อย คนจะมีคนโสดเนี่ยแปดคน ปีล่าสุดปี หกห้า อันนี้จากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะหนึ่งร้อย คนจะมีคนโสดทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคน โอ้ คุณเห็นอะไรบางอย่างไหมคนโสดเยอะขึ้นนะคะ เท่าตัวหนึ่งเลย ประมาณเท่าตัวหนึ่งคือคนโสดเยอะขึ้น ทีนี้เมื่อมีคนโสดเยอะขึ้นนะคะคนโสดก็เหงา เหงาแล้วทำอะไร วนกลับมาที่เลี้ยงสัตว์ นึกออกไหมฮะ ทีนี้แล้วเวลาเขาจะเลี้ยงสัตว์เนี่ย คนเวลาจะเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันนะฮะก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์แบบเป็นการเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวเหมือนกัน ก็มีสถิติบอกนะคะ อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน จากสถิติเนี่ยเขาบอกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนเนี่ยเลี้ยงสัตว์เหมือนลูกหรือว่าเหมือนสมาชิกในครอบครัว อันนี้น่าสนใจ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เลี้ยงแบบลูกเลย เลี้ยงแบบสมาชิกในครอบครัว แล้วก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาเลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อนคลายเหงา อ่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงเป็นเพื่อน เลี้ยงเป็นเพื่อน และ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลี้ยงสัตว์เพื่อการบำบัดเยียวยาจิตใจ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสูงมากนะคะ เป็นจำนวนที่สูงมากๆของการที่เราเลี้ยงเพื่อที่จะแบบเป็นคนในครอบครัวเราเลย น้องหมาเป็นคนในครอบครัวมากขึ้น ก็กินดีอยู่ดี เดี๋ยวนี้มีกินบาร์ฟ มีกินน้องหมากินยันแซลมอน กินบางมื้อมื้อ สองสามร้อยนะคะ น้องหมาของบางบ้านเนี่ยกินวันหนึ่งเนี่ยบางคนเป็นพันนะคะ กินดีที่สุด กินเลิศที่สุด แล้วก็มีวิตามงวิตามินทุกอย่างคือปังมากๆนะคะ เขาเลี้ยงแบบคนในครอบครัวเลย